อ๋อ อ๋อ ฉันต้องไปเข้าคลาสเรียนละ กดเยอะแยะเลยแหละ อืม จริง
จริงๆมันเหมือนต้องมีทีมหลังบ้านไว้เลยฮะ
อืม
อย่างแบบเขาเรียกอะไรอะแม่ค้าที่เขาแบบขายได้ เยอะอะเขาก็จะโดนประจำแต่เขาจะมีทีมแก้ให้เลย
อืม
แก้หน้างานปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยต้องมีทีม
นานา bring Charlotte next time แฟนแฟน inter fan เยอะมากเลยอะ
ถั่วต้มฮะอ่ะมาทุกคนคะเร็วเราทำได้เราทำได้
Watching from Philippines love you
เดี๋ยวดูก่อนนะไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะ
ใช่โพลารอยด์นะคะ แล้วก็จะมีลายมืออยู่2อันนะคะ ในโพลารอยด์ ในตะกร้าที่1นะคะ นี่
น่ารัก
อันนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
นี่ น่ารักนะ อันนี้
ทางนี้ได้เหรอคะ
ไข่เมื่อกี้
เขาอยากห่อกลับบ้านเลยทับคนแถวเนี้ย
ตอนนี้นะคะคิดว่าน่าจะประมาณ 40,000 40,000 เหลือ 40,000 แล้วนะคะกับยอดที่เหลือจาก
โอเค
300,000 ฝากทุกคนช่ำรับเงินด้วยนะคะเอาเป็นว่า ไม่เป็นไรไลฟ์นี้ถือว่าเราแบบว่าลองเชิงกันไปนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ไลฟ์เป็นอีกแหละ
ลองเชิงนะลองเชิง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีไลฟ์อีกเรื่อยๆใครที่ซื้อไม่ทันหรือใครที่ เหมือนแบบ
ติดขัดใดๆ
ติดขัดใดๆก็เดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์หน้าได้แต่ยังไงวันนี้ก็คือฝากทุกคนช่วยโปรโมทฝาก
ใช่
Way Up ไว้ในใจของทุกคนด้วยละกันนะคะถึงแม้ว่าเราลงไลฟ์ไปหรืออะไรก็แล้ว แต่ยังสามารถไปตามสั่งซื้อได้ตามช่องทางนะคะของ Way Up เขามีทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลย
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะไหนๆวันนี้ไลฟ์เป็นอย่างนี้แล้วพี่นานาจะใส่ไว้ในทั้งทุกตะกร้าใส่เพิ่มไปอีก200ออเดอร์ใส่ไว้จนหมดแล้วถึงจะปิดตะกร้านี้นะคะเมื่อปิดตะกร้านี้แล้วก็แปลว่าโอกาสที่จะได้ใดๆเหล่านี้ก็คือจะไม่มีแล้วเนาะก็คือจำกัดแค่นั้นนะคะสามารถไปสั่งซื้อหลังจากนี้ได้นะคะทุกคน
วิซีช่วยเรื่องอะไรนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันฮะเหมาะอย่างมากกับใครที่ภูมิตกเป็นหวัดง่ายแพ้ง่ายนั่นนี่นู่นโดนฝนโดนอะไรก็แบบว่าไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็แนะนำนะคะว่าให้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันในการแบบว่า กินเวอัพคือจะทำให้ดูว่ามันแค่ฉีกชงดื่มง่ายมากเลยนะคะกับน้ำเปล่า ฉีกชงดื่มได้ แล้วก็เป็นรสชาติที่อร่อยด้วยนะจ๊ะเพราะก็เป็นรสส้ม
ใช่แล้ว
จริงมันเป็นสินค้าที่คือมันเหมาะ
โอเค เหมาะกับพี่ฟ้ามากเลยอ่ะ
เสียดาย ช่อง
เฮ้ย เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์นะคะโดยการทานวิตามินซีที่น่ารักที่สุดในประเทศ ในโลกที่สุด อ่ะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่น่าจะละ มัน โอ้โห น่ารักมาก
อุ้ยแต่คนก็ตามมาซื้อช่องพี่เวช่องพี่นานาเกือบแสนเลยอะ
เยอะ
ช่องมา
อ่ะไปเช็คหน่อยค่ะเช็คหน่อยค่ะเอออ๋อ
อันนี้เป็นขวดของเวอัพด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำของเวอัพด้วย
ความเก๋อะ เปรี้ยวไหม เปรี้ยวอมหวานแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวขนาดนั้นนะคะมันคือรสชาติส้มอะทุกคนให้ feel แบบสดชื่น
คือน้ำ ให้ feel ตะโกนว่าส้มอ่ะ ทานส้มจริงๆฝากไปด้วยนะคะขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะที่ส่งมาขอบคุณพี่นานาพี่เวขอบคุณพี่ฟ้าด้วยอะไรนะคะ
เท่าไหร่จ๊ะ เหลืออีก34,000เองอะ
เอาน่ะ
เอางี้ ทุกคนสู้ไหม 34,000ให้อีก5 นาที พิมพ์ถ้าสู้พิมพ์สู้มาเราจะปิดยอด300,000กันไป แต่ถ้ารู้สึกว่ามันติดขัดแล้วมันไม่สะดวกเลยวันนี้ เราจะลงไลฟ์กันไปที่ยอด 270,000 270,000สู้ไหมถ้าสู้พิมพ์สู้มาแล้วกดตะกร้าชำระเงินเลยค่ะกดตะกร้าชำระเงินเลยค่ะตอนนี้เราขาดอีกแค่ 30,000 บาทจะปิดยอด 300,000แล้ว อย่างน้อยก็ต้องได้ 300,000แล้ววันนี้สู้อ่ะถ้าสู้ทุกคนคะกดตะกร้าอันไหนก็ได้ตอนนี้เรามีตะกร้า1
กดตะกร้านะคะทุกคน
2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5ยังไงก็คุ้มค่ะได้เวอัพวิตามินซีไปทานนะคะ ให้ลูกให้หลานได้คนเป็นเบาหวานความดันเป็นโรคทานได้นะคะ ไม่มีน้ำตาลด้วยใคร
ก็คือ
ติดน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยชอบอยากดื่มน้ำหวานในระหว่างวันนะคะแต่ว่าเป็นช่วงแบบลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็แนะนำให้ดื่มตัวเนี้ยแทนไปเลยนะคะเพราะว่ารสชาติเขาสดชื่นนะคะฝากกดตะกร้าชำระเงินหน่อยค่ะ everyone
หักคอได้ใช่ไหม หักคอได้ด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเขย่าขวดก็ไม่ได้
อ๋อหมุนหัวได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอเขย่าขวดก็ไม่ได้
นี่
เขาบอกเขย่าขวดไม่ได้
โอ้ my god จะขายยังไงก่อน ไปกินข้าวผัดกะเพราข้างหน้าดีกว่า อ่ะพอแล้วสงสารน้องฟ้าแล้ว
อ่ะสู้5 นาทีมาทุกคนปิดจะปิดให้ได้วันนี้เราต้องทำได้ 30,000 30,000 เท่านั้น ในเมื่อทุกคนสู้เราก็สู้นะคะช่องทางใดก็ได้ตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปรวมยอดให้ช่องพี่เวก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นช่องพี่นานาก็ได้ แต่แนะนำช่องพี่นานาดีกว่าคนดูจะ 3,000 แล้วเนี่ย
ใช่
คนดูจะ 3เก้าอี้ลื่นคนดูจะ
พี่
3,000 แล้วมามี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่า เนี่ย ก็จะเป็น feel แบบว่า
อามิ
เนี่ยมา
นี่เหรอ อะไรอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าโพแฟนคลับจะมีหลายแบบใช่จะมีหลายแบบในยมามี่เนี่ยมามี่เนี่ย มา มี่ปลอม คิดว่าน่าจะไม่ถึง20,000แล้ว น่าจะไม่ถึง20,000แล้ว หรือเปล่า
อ้อนก่อนค่ะ
ได้ไหมทำให้การได้ไหม อะ32,000ยัง30,000อยู่ แม่จ๋า
กล้องใหญ่มาก
แม่จ๋ายัง30,000อยู่จ้า เนี่ยให้เรียกก็ไม่กดกันนอยอ่ะไม่อยากคุยกับใครละ
ให้เรียกไม่มีใครกดมีแต่คนบอกให้พูด
วันนี้แต่งหน้าแบบ
โอเคไหมพี่บิ๊ก
32หรือว่าของไม่ของพี่บิ๊กช้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ของพี่บิ๊กช้าหรือเปล่าของพี่บิ๊กช้าแล้วเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะครบแล้วแหละ
ใครก็ได้กดตะกร้า5นะคะกดตะกร้า5
10 ออเดอร์
11 12ออเดอร์
ตะกร้า5 28,000แม่จ๋า เร็ว28,000เดี๋ยวมันพรวดมาทีเดียวเลยค่ะ28,000มาก้อนเดียวเลย
มาเลยเนาะ เอา
อ๋อจะหน้าบู้แล้วเนี่ย
ฉันเกะกะใช่ไหม
มาก้อนเดียวเลย28,000มาเลย เนี่ยตะกร้า5 10 ออเดอร์ อะ28,000 นาทีไม่ได้อันนี้แล้วนะ
มาอีกหนึ่งแล้วครับเหลือ26,000
26,000คาดว่า4 ทุ่มนะคะเราจะครบพอดี300,000ไม่ทุกคนเราทำได้มันอาจจะขึ้นพรวดมาทีเดียวก็เป็นได้ เราได้ปิดกันไปแบบสวยงามเขาเรียกว่าลงกันอย่างมีศักดิ์ศรี TikTok ก็ทำอะไรเราไม่ได้เว้ย หรือเปล่าทำได้แหละ
ตอนนี้ มีแฟนๆพี่เวย์อาจจะงงนิดนึงนะคะ
อ๋อ
โยโย่
23,000
23,000
23,000
มาทีเดียวเลยมา
23,000
23,000มาเร็วมา ตอนนี้ช่วยกดหัวใจให้ถึง1 ล้านนะ800,000และเปิดการมองเห็นให้พี่นานาด้วยนะคะช่องพี่นานา23,000เราทำได้ไปครับ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เสียงคนนั้นอะ เสียงพี่เวย์เหมือนมีประมาณ5คน
เอาแล้วเอาแล้ว <coughs> เริ่มมองเห็นทางแล้วตอนนี้นะคะตอนนี้ ไป 15,000 15,000 15,000อ๋อบอกว่าให้พี่ฟ้าไปยกมากันได้ชุดหนูก็ได้
อ่ะไป
15,000
ยกเวอัพแล้วนะตอนนี้
โอ้ยยกได้ไงอะหนักอะเนี่ย
เราทำได้ เราทำได้ขึ้นบนหัวเลย เออ เนี่ยถุงให้พี่ฟ้าเลย
หิวด้วย
เอาเลยอีกซองนี้เอาไหมเอาซองนี้ไหมฉีกชงดื่ม
แน่ แสดงว่าหนูกินไปซองเดียวไม่พอ ฉีกชงดื่มอะมาทุกคนขออนุญาตจริงจังนะนิดนึงว่า สิ่งที่อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะคะก็คือวิตามินซีนะคะเวอัพวิตามินซีนั่นเองนะจ๊ะอันนี้คือเป็นตัวแบบมัลติวิตามินรวม13ชนิดนะคะอันนี้จะออกรสชาติก็คือเป็น feel แบบเบอร์รี่อันนี้จะออกรสชาติส้มนั่นเองนะคะนี่น้องจะเป็นแบบนี้เลยฉีกชงดื่มกับน้ำได้เลยทานตอนท้องว่างช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทั้ง2ตัวเลยค่ะแล้วก็บำรุงนะคะเขาเรียกว่าจากภายในสู่ภายนอกเรื่องของผิวเอยเรื่องอะไรเอยนะคะวิตามินซีเรารู้อยู่แล้วนะคะใครที่โดนแดดบ่อยๆผิวหมองคล้ำ หรือว่าใครที่ภูมิตกโดนฝนนิดหน่อยก็เป็นหวัดนู่นนี่นั่นอันนี้คือเป็นเบาหวานความดันทานได้นะคะเพราะว่าทานแล้วไม่อ้วนนะคะ no sugar นะจ๊ะมีแต่ประโยชน์แล้วก็มีแต่ความอร่อยนะจ๊ะใครที่ติดน้ำหวานชอบทานของหวานนะคะดื่มตัวนี้ได้เลยแทนน้ำหวานแทนน้ำอัดลมได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลนั่นเองนะจ๊ะ ทานได้เลยเด็กๆก็ทานได้นะคะเด็กๆก็ทานเด็กทานยิ่งดีเลยคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ลูกได้เลยนะจ๊ะอันนี้คือสามารถซื้อเป็นของฝากเป็นอะไรเงี้ยได้เลยตอนนี้เหลือเพียงแค่
ฉีกชงดื่มกูว่าไปเหอะ
แต่ว่ามันช้างอ่ะ14มันเสียดายอ่ะมันเสียดายอ่ะ14อ่ะทุกคนเหลือแค่ 14,000ตอนเนี้ย
เออ
เร็วจะได้300,000ปิดยอด300,000ไปด้วยกัน จะ300,000แล้วอีก14,000 14,000พี่ฟ้าคิดให้ไง
มีฮาลาลไหมคะ มีฮาลาลนะคะ มีคอมเมนต์ถามเรื่องฮาลาล
มีฮาลานค่ะ
พี่ฟ้าคิดให้ง่ายๆตะกร้าที่3 1,590 บาทสัก7ออเดอร์พรวดเดียวไปเลยแล้วก็ชำระเงินให้ด้วยนะคะทุกคนขา
จะบอกว่าจริงๆแล้ว
แต่ว่ามีคนบอกว่ายอดค้างปะเขาก็ชำระเงินกันเยอะนะ
ยอดอาจจะค้างเป็นไปได้
นี่ไงกดสั่งซื้อกันเยอะมากแต่ว่ายอดค้าง
อะไรนะ เดี๋ยวมันอาจจะไหลโอเคพี่ฟ้าไม่เป็นไรหรอกนะ ค้างแน่ๆนี่ไงมีคนบอกค้างแน่ๆ
เสียดายอ่ะ
12,000ครับ
12,000
เออ
อุ้ยถ้า12,000เนี้ยตะกร้าที่4ไอ้ตะกร้าที่2นะคะ1,290 บาท สัก10ออเดอร์ได้เลย12,000แล้วตะกร้าที่2ได้เลยนะคะตะกร้าที่2คือจะได้วิตซีนะคะ6กล่อง แบบนี้6กล่องนะคะแล้วก็ได้อีก3ซองด้วยกันนะคะแล้วก็มีของสัมมนาคุณเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพัดลมแก้วหรือว่าโพลารอยด์ที่ให้ทุกคนได้ไปแบบว่า
ใช่
11,000
10,000จะต้องสู้มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ มันมาขนาดนี้แล้วนะคะดื่มได้เลยนะคะฮาลาลดื่มได้มีฮาลาลนะคะแล้วก็เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะดื่มตอนท้องว่างนะคะตอนนี้เหลือยอดอีกแค่10,000เท่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์ไปวันนี้อย่างที่บอกว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะไม่เป็นไรเราก็ปิดยอดเลขสวยๆสู้สุดตัวสู้สุดใจ
สุดยอดครับสู้สุดตัว กดแล้วก็จ่ายด้วยนะคะพี่ว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้นะน่าจะไปอยู่นะ
แต่ว่าค่ะ
อาจจะค้างก็ได้
แต่ไม่เป็นไร
อ่ะ
นะคะ
อ้อนแดงคืออะไรอ่ะ
อีก 10,000
อะไรคืออ้อนแดงอ่ะ
แดง
เพราะอ้อน
นี่เขาจะเป็นแฟนคลับที่เป็นแบบแฟนคลับคู่แบบว่าแฟนคลับอิงลอดอะไรอย่างนี้ออนก็ไม่โอ
อ๋อ
8,300 บาทสุดท้าย
8,300ไม่ว่าจะเป็นแดงมามีเป็นใครก็แล้วแต่
เป็นใครก็แล้วแต่
ชำระเงินก่อน กำลังโอน หัวอกของคนเป็นแม่ กำลังโอนรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป
ไลฟ์นี้เราเอาฮาแล้วกันนะคะ
6,700
6,700
ไลฟ์นี้เราเอาฮา จิ้มจ่ายจบจิ้มตะกร้าครับ จิ้มตะกร้าแล้วกดชำระเงินกันด้วยนะคะ มีคนบอกว่าให้ร้องเพลงร้องเพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวโดนอีก
ใช่รู้หรือยัง <laughs> ลายมือนะ เรามีลายมือ
คนดูรวมๆตอนนี้คือ 4,000 คนแล้วสองช่องทาง
อ่ะ
เราขาดอีกแค่
หัวอกคนเป็นแม่
6,000 6,000 นี้ตีไปตะกร้าหนึ่งซัก
300,000แล้วจ้า
เย้
หลังจากย้ายมาหลายบ่อ ย้ายแล้วย้ายอีกอันนี้เป็นการไลฟ์เพื่อสร้างมีมเป็นการไลฟ์ให้มันมีความแตกต่าง
เอาสังคมเอาสังคม
รู้ป่ะพี่อนาพูดเลยว่าอะไรว่าไลฟ์เราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นใช่ป่ะ ไลฟ์เราจะเกิดขึ้นโดยแบบไม่เหมือนคนอื่นแตกต่างสนุกไม่เคยเจอมาก่อนนี่
จะเป็นตำนานตลอดไป
มันก็จะเป็นตำนานเลยนะคะ
โอเค
ไลฟ์ครั้งนี้ขอบคุณน้องอิงฟ้ามากๆนะคะ
ยินดีมากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่แน่นอนนะคะกับ Way Up แล้วก็ไลฟ์ครั้งหน้าเอาธรรมดาแล้วเอาธรรมดาแล้วนะจะไม่บอกว่าไลฟ์ครั้งหน้าไม่ธรรมดาเอาธรรมดา
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณที่ช่วยกันแบบว่า
ขอบคุณนะคะ
support กันอย่างดีเลย thank you นะคะ inter fan for share live for everything support นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ถึงแม้จะไม่ได้สั่งซื้อแต่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันช่วยแชร์ไลฟ์ต่างๆ ก็ถือว่าแบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็ใครที่ได้นะคะ Way Up ไปแล้วนะคะ พี่ฟ้าฝากเนาะตอนแกะทำถ่ายวิดีโอเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีแฮชแท็กนะคะ ก็ไปไอ้นี่กันได้เนาะว่าแบบเฮ้ยได้อะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อความสนุกสนานของทุกคนวันนี้ฝาก Way Up แล้วก็ตัวมัลติวิตามินไว้ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
นานา นะคะ สู้กันสุดๆสู้มากๆเจอกันไลฟ์หน้าทุกคนทำได้แล้ว300,000 เก่งมาก
ไลฟ์สู้ชีวิตมาก ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
ไม่กล้าสบตาเลยอะ มามี
อืม
ไม่ใช่ไหนก็ได้ค่ะ
แล้วใครได้เสื้อใส่ สมมติว่าหนูได้อะแต่หนูได้ไซส์ M
อุ๊ยขอโหขอลอง
โอ้โห อุ้ยอยู่แล้วค่ะ
ลูกแม่
ใครพี่ลี่ เขาบอกว่าพี่ลี่บังไฟ
มาทำทางนี้ค่ะลูก
ดูนะลูกถ้าพี่ไฟเซ็นไม่ครบก็ไม่เซ็น
แป๊บนึงนะลูก
เราจะกำลังจะจับฉลากชิงโชคกันแล้ว พร้อมกัน
ลูกเอ้ยลูกแม่
จะทำได้ไหม
ML เนาะไม่รู้นะใครได้อะไร
แล้วหนู XL แต่หนูได้ไซส์
ส่งอะไรนะ อ๋อ โอเค
แล้วใครจะได้ดาว สัญญาก่อนว่าถ้าคนที่มาที่นี่เราได้ให้หนู แม่
อยากเอาตอนนี้เลยใช่ไหม
เอาเลยป่ะได้ป่ะ
อุ้ยมีเสื้อไข่มุกมาด้วย
รับของเลยได้ป่ะ รับของได้เลยไหม
ของหนู
ไม่ต้องรอที่บ้าน
โอเคได้
อันนี้พี่ฟ้าเซ็นสัญญา
ขอ F ชุดพี่ฟ้า 6,000ค่ะโอนเลย
เสร็จในนี้นะ นั้นใส่แล้วนะ
โอ้น่ารัก
จะเอาไปไหน
เขาไม่ให้อ่ะเขาบอกให้รอที่บ้าน
โอ้โหเป็นแม่
คำนี้ขอซื้อหน่อย
แซวทางไลน์เลยวันเนี้ย
เพราะว่ามีที่ปากซากุระ
อ่ะแล้วก็
ใช่
นี่ปิดตาโยนเลยไหม
ทำไมของแจกเขาเยอะจังเขาได้กำไรต่อ
ไม่มีแล้วนะคะ
กำไรไม่มีเลย
คือไลฟ์มันไม่มีแล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
นี่พี่ฟ้าแยกเป็นโดเรมอน
อุ้ย
อุ้ยอยากได้ตัวนั้น พี่ฟ้า พี่ฟ้า อุ้ยสองใบเลยเหรอลูกสองใบเลย พี่ฟ้ากางเกงใหม่มากเลย
อะไรอ่ะ
ไม่แกะป้าย
ชุดใหม่รู้ได้ไงอ่ะ ถ้าเราแกะป้ายก็เป็นมือสองไง แต่มือหนึ่ง ป้าย
แล้วในไลน์บอกว่ารู้เลยว่าไม่ซักจบเลย
ก็แบบ ป้ายขนาดนี้
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังเจอ
เหนื่อยว่ะ ไอโดเรมอนไอ
อุ้ย
โดเรมอน
อันนี้เนาะ
อยากได้อันงาน
แน่
ใส่ไฟ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เซลเลย
เย้
เย้
ไปได้นะคะ ไปได้นะคะ
โชคดีกันทุกคนนะคะ
ได้เสื้อฮูดไปคือคุ้มมาก
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณพี่นานานะคะ
คนขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
เราไม่ได้ให้รถ
ใช่ พรุ่งนี้ไปไม่ได้นะ
ฝากรายการด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
จะมีงานแทรกมาตลอด มีงานสืบมีงาน
พรุ่งนี้มีสองงานเลยเหรอ
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้มีสองรายการเลยเหรอคะ พรุ่งนี้มีสองงานปะ
มีคุยแซบโชว์วันแรกนะ อันที่สองไลฟ์
อ๋อ
คูต้าใช่ปะเอาไหม ดีมากเลยเลยปะเนี่ย
น่าจะได้เจอเดือนหน้าเลยมั้ย
เดือนหน้าเลย
เดือนหน้าเลยมั้ย
อุ้ยเลยเหรอ
เดือนหน้าก็คือวันที่เท่าไหร่คะ วันที่3 ค่ะ
โอ้ย
ไม่แต่วันนี้22แล้วป่ะคะ22
คิดถึง
28วัน
ฮะ22
ฮะ
22ไหนอะ
เดือนหน้าวันที่8ก็10 วัน
โอ้คิดถึงลูกจ๋าแน่เลย
เราไปกันนะ
อะ
นะคะ
พูดเลย
ไม่กลัวค่ะเพราะว่า
นี
อื่ ม
ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ฝากด้วยนะกลับบ้านกันดีๆนะคะทุกคนฝนตกระวังนะคะขับรถดีๆ
พี่ฟ้ากอดบลูทูธหน่อยได้ไหม
เก่ง เก่งมากเลยอ่ะวันนี้
พี่ฟ้าแหละเก่งที่สุดเลย
ดีของ
คิดถึง
ย้ายบ่อเก่ง ที่มาคำว่าปลาสวายปลาสวายบางบ่อ
บอกดิ พี่ฟ้าวันเกิด
มันเกิดละ มันเกิดใครคะ โอเค อายุสุขะอะไรวะ อายุวัน สุขังพลังนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่นอกเหนือจากอื่นนั้นก็ขอให้มีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆนะคะรักทุกคนมากๆดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
พี่ฟ้าขอจุ๊บจริงใจหนึ่ง
ขอจุ๊บหน่อย
ไม่จริงใจเลยอ่ะ
แล้วชุด
หัวอกคน
แล้วทำไมชุดมันเหมาะกับอายุวันโนสุขังพลังจัง
หัวอกคนเป็นแม่
โอ้หยุด
<laughs>
ก่อนอื่นแกะป้ายก่อน
เอา สีเป๊ะ บายบาย
ขอให้สวยๆรวยๆปังๆอะไรทำธุรกิจไปได้ดีนะคะ
รักพี่ฟ้าเหมือนกันนะบายบาย
อีมรักนะ
เพลงนี้เหมาะกับเกียวที่สุดละ
บายบาย
เอ้ามีจานด้วยเหรอ อะไร ของฉัน หัวอกของคนเป็นแม่ค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ทันเต้นนี้พี่ทันเต้นนี้
ไม่ได้หรอก
เป็นแบบนั้นค่ะหนูจะได้ไปคิดถึงพี่ฟ้านะ รักนะ คิดถึงเหมือนกันครับ จริงๆเรารู้แล้วค่ะว่าเป็นอะไรแต่ว่ารอแบรนด์ประกาศนะทุกคนสำหรับ